ครับขอต้อนรับเข้าสู่อ่าวทุ่งกระเบนนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
เอากระเบน
อ่าวกระเบนแล้วครับโอเคครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมอ่าวกระเบนกันนะครับ
ครับผม
นำทีมโดยผมโอเคครับ และ
วาสนาค่ะ อีซี่ค่ะ
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมอ่าวคุ้งกระเบนนะครับผม
ผู้ศึกษาธรรมชาติอ่าวคุ้งกระเบน Welcome to อ่าวคุ้งกระเบน
ถ่ายรูปกันไหมครับถ่ายรูปกันไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราธรรมชาติครับ วันนี้เรารักธรรมชาตินะครับเรามาอยู่กับธรรมชาติครับ
ย่า โอเค
สังเกตด้านข้างนะคะ สังเกตด้านข้างจะเป็น
เขาด้วยนะหนึ่ง
ป่าชายเลนค่ะ
หนึ่ง
เราก็ได้มาเจอกับป่านะครับป่าเยอะแยะมากเลยครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในใจกลางของ
พาไปดูบรรยากาศภายในป่า
ของป่าชายเลนแล้วนะครับ
ย่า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 คนนี้ กบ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  กบอยู่ที่ป่าชายเลน จะมีลักษณะผิวดำตัวเรียวไม่เหมือนกับกบที่อยู่ในนานะคะ
จริงๆแล้วนะคะ
จริงๆค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไงคะนี่ค่ะนี่ดำๆไงคะ
เราเห็นแต่ปูครับ เห็นปูไหมครับ
นี่มันจะเกาะอยู่
เออปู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 
มันจะเนียนเนียนเนียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ป่าชายเลน
ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม
ใช่
ป่าชายเลนเป็นป่าที่อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
นี่เขาเบิ่งกบจะบ้าซื้อว่าหมกหอยหยัง นี่กบเห็นบ่กบ
นำความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่
สังเกตว่าตรงโคนต้นมันจะกางออกนะคะ
ตำเขียดจะหน้าหน่อยบ้านข่อยนี่
เพื่อไม่ให้เพื่อรักษา
กบไงตัวน้อยๆ
ต้นให้
แล้วดูลำต้นนะครับลำต้นของมันจะเป็นเรียวๆขึ้นไปนะครับ เพราะว่าต้องการหาแสงนะครับ มันจะแข่งกันนะครับ
แต่ว่าตรงโคนมันจะแบบว่า เยอะที่อยู่ที่สุดเลยตอนนี้ ดูต้นนี้ดูต้นนี้ต้นนี้ออกเยอะมากเลยค่ะ
บรรยากาศภายในป่าชายเลนนะคะ
เวลาลมมีลมพัดมาแรงๆมันก็จะไม่
บรรยากาศร่มรื่นมาก ที่นี่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ มาเที่ยวชมที่นี่ได้เลย เป็นแหล่งเรียนรู้
ขอโทษนะครับ ถ่ายไปจะเอาลงเฟซบุ๊กไหมครับ เอาลงใช่ไหมครับ
ถ่ายวิดีโอ
สวย
ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมปลาตีนนะครับ ปลาตีนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง
ปาติน
น้ำเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ตอนผมมาปลาตีนตรงนี้จะเยอะมากเลยนะครับ
ดูอันนี้เป็น
ผมมาข้างก่อน แต่วันนี้น้ำเยอะครับ มองไม่เห็นครับ
น้ำใสนะคะขนาดอยู่ในป่าใสเลย
ถ่ายรูปกันไหมครับ ถ่ายรูปกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราจะไปสะพานแขวนกัน
อันนี้แค่85อันนั้น 200
5 เมตรนะคะไปสะพานแขวนค่ะ
ถ่ายรูปไปใน
เออ
นี่ด้านหนึ่ง
เพื่อนในหมดแล้ว
ไปไหนไม่รู้
ข้างบนข้างหน้าข้างหน้าเป็นสะพานแขวน
ไม่รู้เลย ยาวไปเบิ่งหนังก่อนมาก่อนมาสัมภาษณ์เสร็จ
ตรงนี้แหละครับเราถ่ายเขาก่อนเลยครับ
ขึ้นสะพานแขวนแล้วก็เดินกลับมาก็ได้
เดี๋ยว เราถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเขามาถ่ายกับเราคนจะเยอะครับ
เออ
ชาวต่างชาตินะครับ
ตอนนี้เราก็พบกับชาวต่าง ชาตินะคะ
Hey you Hello baby where you go?
Very good ตอนนี้นะคะเรามาพบกับ
Hello baby
ชาวต่างชาติ
Hello
นี่
ตอนเนี้ย
เรามาเจอกับชาวเกาหลีกันนะคะ
นี่นะว่าอาบน้ำ
ว้าย
เดี๋ยวจะไปจะเกิด
เออ
ดึงได้ดึงน้องเลยดิ
ข้างหลังนี่เป็นหนึ่งไดดึกนะคะเวียดนาม
นี่
มา
ไปไป
เมื่อเข้ามาเราจะไป
ต่อไปเราจะไปดูทะเลใกล้ๆกันเลยค่ะ ทะเลที่อยู่ติดกับป่าชายเลนหรือว่าป่าโกงกาง
ขาดไม่แน่หรอ
สังเกตเห็นว่าน้ำจะไหลเข้ามาเรื่อยๆ
นี่นะครับ ตรงนี้จะเชื่อมต่อกับหาดนะครับ หาดเจ้าเหลานะครับเป็นจุดเชื่อมครับ
นี่อาจารย์ค่ะอาจารย์
จานพัด
พาเรามาอาจารย์พัดค่ะ
อันนี้คนเขมรนะคะ
อันนี้คือเขมรค่ะชาวต่างชาติ
เป็นนักเรียนต่างชาติ อันนี้จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ที่มาเรียนที่มอบนนะคะ
ยอดนะครับ
ชาวต่างชาติไม่กลัวกล้องเลยนะคะ
อันนั้นจะเป็นเวียดนามสองคนนะคะ หนุ่มเวียดนามค่ะ
หวังซีเจ้าเจ้าซีเจ้าสิงสิง
วันนี้เรามากันหลายชีวิตนะคะ
อันนั้นมันจีนแล้ว
อ้าวเหรอ
อันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ทะเลกันแล้วนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปครับ
เดี๋ยวสัก ตอนนี้นะคะ อีกสักพักนึงนะคะ จะมีเรือยอชต์มารับเรา ถ่ายไหม
ถ่ายแล้วนะครับถ่ายแล้วนะครับ
ดูหน่อยสิมันสวยไหม
พยูน
อีกฝั่งหนึ่งมั้ง
โอ้สีผิวต่างกันอยู่นะ
ไอ้มันขาลอยเลย
น้ำรถไฟทั้งอากาศเฮ้ย ขาลอยถ้ากูดำ
บรรยากาศเย็นมากเลย ลมแรงมาก
อ๋อ มันออกจากกล้องแล้วอ่ะ
แล้วเราก็มาถึง หาด เจ้าหลาวนะครับ ดูครับเชื่อมต่อกับอ่าวทุ่งกระเบนนะครับ เป็นที่เชื่อมต่อกันวิวสวยมากเลยครับ อากาศเย็นสบายครับเหมาะแก่การมาหลับมานอนมากเลยนะครับ
เห็นนกไหมคะ
มาเล็ก
นก
สวยมากเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็มาถึงนี่ที่สุดท้ายนะครับ เราจะกลับกันแล้วนะครับ
เรามาทำ
ต่อไปเราไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะติดตามตอนต่อไปค่ะ
เจอกันนะครับ ไปสถานที่ต่อไปนะครับ
เพื่ออะไรนี่
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ เราจะไปชมสัตว์น้ำข้างในนะครับ
นี่ไง
นะครับดูดาราครับมีมาเยอะเลยนะครับ
สัตว์น้ำมาจากเกาหลีค่ะมาจากเกาหลี
พยูน
เดี๋ยวเราจะไปดูปลาข้างในกันนะครับ ปลาสวยงามเยอะมากเลยนะครับ station ต่อไปของเรานะครับ ตามมาเลยครับ
ข้างในเย็นมากเลยนะคะ
นะครับรักษา
รักษาสิ่งแวดล้อม
นี่แขกรับเชิญค่ะ
นะครับแขกรับเชิญของเราครับคุณรู้สึกไงครับในการมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับ
แขกรับเชิญเราค่ะ
โอ้ยสุดเลยมั้ง
ครับ Thank you, thank you very much. Excuse me, you
พาที่ใหม่
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่นะคะค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะถึงได้มาเที่ยวที่นี่ ไม่ต้องไปเอาตรงนั้นอ่ะ ไม่ทราบว่ามากับใครคะ
น้องมากับแฟนนะ
ไหนคะแฟนไหนคะแฟน
อ๋อข้างหลังนะ
อ๋อค่ะ
ครับดูเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ดูนะครับปลาสวยงามนะครับ ปลาอะไรครับนี่ปลาอะไรปลาบัวดำครับ
ถาม สาวจีนค่ะถามสาวจีน
สาวจีนสาวจีนนะคะมาจาก
สาวจีนค่ะสาวจีน
เขาออกเกาหลีเกาหลีค่ะสาวเกาหลีเปลี่ยนสัญชาติแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดูกันต่อไป
อันนี้
อันนี้ปลาคลองเหลือง
ปลา อันนี้ ปลาตักทองเหลือง
ปลาตะคองเหลืองนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจับมาขังไว้ทำไมนะครับอยู่ในทะเลก็สวยดีอยู่แล้วนะครับแซ่บนะ
มาดูปลาตัวนี้นะคะนี่ปลาขี้ตังเกล็ดน้ำเงินนะคะขี้ตังเกล็ดน้ำเงิน
สีสันน่าอร่อยมากเลยนะครับ
หน้าทอดจีนนะคะผัดกะเพรา
ไม่
นี่ค่ะเรามาเจอชาวเวียดนามนะคะ
ด็อกเตอร์ปะ
ด็อกเตอร์ค่ะเป็นด็อกเตอร์ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเฉยๆเลยแหละ
ขอบคุณท่านมากเลยครับ
อันนี้นะคะปลาการ์ตูนอันมาค่ะปลาการ์ตูนอันมานะคะ นี่
ไม่ต้องถ่ายเยอะก็ได้นะครับถ่ายคนนะครับ
เลย มาค่ะมาค่ะมาเจอกับท่านประธานท่านประธานของเรานะคะ
ครับท่านประธาน
ก็ดีครับถ่ายวิดีโอนะครับ ครับก็ดีรู้สึกดีตื่นเต้นมากครับเที่ยว
งานถ่ายรูปงานถ่ายรูป
บ้านไม่มีครับ
ปลาอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วพี่ยังวะ
ปลาอยู่ไหน
หนึ่งสอง สาม ไหนกินยังวนถึงเลยวะ
กับในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีปลาไม่เยอะนะครับ
เราไปสัมภาษณ์ชาวเกาหลีกันค่ะ นี่ไงเกาหลีไปไหนเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เกาหลีกันค่ะ
น่ารักมากเลยปลา
เกาหลีค่ะเกาหลี
เกาหลีเกาหลี
อันนี้ยังไม่สั่น
อะไรครับ
เอารู้สึกยังไงบ้างคะได้มาเที่ยวที่นี่
ก็ บ้านเหรอ
ใช่ไหมสิ ใช่ไหมสิ
เราไปดูกลุ่มชาวต่างชาติหนุ่มลาวกันค่ะหนุ่มลาวนะคะเราเจอกับหนุ่มลาวกันค่ะสามหนุ่มลาวนะคะ สวัสดีค่ะ
สุขสบายดี
สบายดี
ชื่ออะไรกันบ้างครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ก๊อฟครับผม
ชื่อกอล์ฟนะครับชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรครับท่านครับโอ้ท่านไม่สนใจเราเลยนะครับ ดูนะครับปลาปักเป้านะครับตัวจริงนะครับตัวเป็นครับ
มันตายแล้ว
จุ๊บปลาปลากอเลยค่ะ
มีสีขาว5จุดในการรับ
ตัวนี้ตัวแบบใหญ่ตัวยานแห้ง
ทำให้มันฟูๆได้ไหม
ใช้ชัดเลยนะคะ
โอ้ยตัวนี้สวยสุดแล้ว
พิธีกรจะกินปลาแล้วครับได้ไหม
ตัวเบลเริ่มเลย
ผมมาแล้วครับวันนี้ครับ ถ่ายรูปคนนี้
วิดีโอ
ถ่ายรูปขอวิดีโอนะครับโอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยครับมาดูนะครับปลาอะไรครับ ปลานี่ ปลาอะไรครับนี่ทำไมเขาขังรวมกันอย่างนี้ปลาดุกทะเลกับปะการังหน้างอน ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวเดียวเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ที่ถ่ายอย่างนี้แฟลชก็ออกวะเมื่อกี้คือบอก
ครับตามไปครับตามไปเรื่อยๆนะครับ ปลาอะไรบ้างนะครับอันนี้ทะเล ปลาค้างคาวครับปลาค้างคาว ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ
แฟลชใกล้
แล้วครับ
แฟลชใกล้มากแฟลชก็ออก
เดี๋ยวเราไปเจอกับชาวจีนนะครับ ท่านรู้สึกไงครับในการมาเยี่ยมชมครั้งนี้นะครับ
ผมรู้สึก ดีใจมากๆเลยครับที่มาเจอมีทั้งปลาตัวเล็กตัวกลางตัวน้อยตัวนี้ตัวโตตัวโตตัวโตโตตัวใหญ่และตัวใหญ่มากครับ มีอย่างอีกสิครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณครับ
คุณขอสามคำครับ
ขอซ้ำคำครับกับพิพิธภัณฑ์นี้ครับ
กูวินมาก
กูวินมากนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวอัพลง
คุณภาพคุณเห็นสัญญาอ่อนเนาะ
ตอนนี้เรากำลังรอคิวอยู่นะครับรอดูปลา
ก็ปลาตัวนี้จะได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมมากที่สุดเลยนะคะ ปลาฉลามเสือดาวค่ะ นี่มันกำลังมาสวยมาก
ใกล้ๆเลยค่ะใกล้ๆเลยค่ะ
ดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นปลาฉลามเสือดาว
ดูปลากวางน่ารัก
มันเป็นยังไงคะหงา ปลาฉลามเสือดาวเป็นยังไง
มันยาวแล้วมันก็ลาย มันยาวแล้วมันก็ลาย
อิสระ
มันตัวน้อย
ลาย
ใช้ประกอบอาหารได้ด้วยนะคะ นี่เขาบอกว่าใช้ประกอบอาหารได้ด้วย
พบอยู่ตามพื้นที่ทะเลทั่วไปในอ่าวไทยเป็นปลาสวยงามใช้ประกอบอาหาร
โอ
ใครจะกล้ากิน้เนาะ
นี่
ไปดูตัวต่อไปค่ะ
ปลาต่อไปค่ะ อันนี้ชื่อว่าปลากะลังหน้างอน กะรังหน้างอนนะคะ หน้ามันจะตกใจอยู่ตลอดเวลา
เอาอันที่เราวิ่งปลาครับ
ปลาตาย
ข้างในครับน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปอุโมงค์ข้างในนะครับโหน่าตื่นเต้นมากเลยครับไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตามเราเข้ามาครับตามเราเข้ามา เร็วครับข้างในครับผม ดูอุโมงค์ใต้น้ำครับปลาเยอะแยะเลยครับ
สัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำจืดสัตว์น้ำเค็มสัตว์น้ำเค็มใช่ไหม
เมื่อกี้เจอกระเบนด้วย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
กระเบนกระเบน
อู้ปลากระเบนนะจ๊ะ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ
หนึ่งสองสาม
ได้แต่หา
โอ้
นี่มากระเบนกระเบน
โอ้ มันมีคลื่นแล้วนะครับ
เห็นปลา
กระเบน
นี่ไงนี่ไง
หนึ่งสอง
เป็นถ่ายรูป
เฮ้ยปลาเรียม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ่ายหน่อย
น่ารักมากเลยนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ
ดูสังเกตดูหาง หางจะไม่เหมือนกับปลาชนิดอื่น ตัวจะมีลายสีดำสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ดิ เนี่ยเป็นลาย ลักษณะเรียนแบบ
ปลาการ์ตูน
น่ารักน่ารักเนาะ
ดูอันนี้จะเหมือนเป็นเห็ด
อันนี้มีสีขาว
นี่มันจะไปกับอะไร
ปลาสวยมาก อันนี้คือความสวยงามของธรรมชาติ
มันจะหายยังไง
ครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปสถานีต่อไปแล้วนะครับแล้วเราจะไปพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ ก็ติดตามชมว่าตอนบ่ายเราจะไปที่ไหนนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ ข้าครับบอกสองข้าครับ
สวยมากเลย
อยากถ่ายรูปจังเลย
จอดก่อนจอดก่อน
อยากถ่ายรูปจังเลย
อยากถ่ายว่าอยากถ่ายว่าฟาดผม
เดี๋ยวจุดนี้ยังจอดไม่ได้ถนนแคบเดี๋ยวไปจอดที่สะพานอีกสะพานหนึ่งเด้อจะถ่ายรูปเตรียมไว้
อันนี้มันทำไมเป็นสองสีครับไม่เห็นเกงในเลยใครโน่นน่ะ
ขอพาหน่อยขอพาลอง
ไม่ใช่หุ่น
สวยเนาะ
ทำไมแค่ลมที่แผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตา ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ไม่รู้เมื่ อะไรจะผ่านพ้น ลมลอยจะคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่า ที่มีไม่มีใคร และจะเป็นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ ทุกคืนทุกวันที่มี ไม่มีใคร และจะเป็นอย่างไร
หายไม่ได้
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
เอา
แค่ดีเท่านี้ก็พอ
จะถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปไหมหรือไปเลย
ถ่ายครับถ่ายถ่ายครับ
ห้ามจอดบาท
สะพานตากสินมหาราช
มีแนวกวดทองคือสีไทย
เอาเราจอดนานไม่ได้นะครับ
น่าเสียดาย
แล้ว
เช็คเช็ค
Beautiful view.
เมื่อกี้มันแบบสองสีเลยนะ
รู้ว่ามันไม่สมควร
นี่ไงรอถ่ายวัดตรงนี้
ที่ยังควรหัวใจ เธอ ฉันขอโทษที รักและคอยหวังดี เธอที่ไม่มีสิทธิ์ เพราะความจริงเธอก็มีเขา คนนั้นเป็นคนที่สำคัญกว่า มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าไม่มีทาง
เหลือแล้ว โอ้อะไร สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่3แล้วนะคะ สถานที่อะไรคะพี่โก
น้ำตกพลิ้วครับผมวันนี้เราก็มาถึงน้ำตกพลิ้วแล้ว เหนื่อยมากเลยครับ เหนื่อยมาก
เอาวันนี้วัน
ๆคงจะไม่ไปถึงน้ำตกพลิ้วครับ เราคงได้อยู่แต่ข้างล่างตรงนี้แหละครับ
เอา
เรามาให้อาหารปลาครับดูปลาเยอะแยะเลยครับ
หัวแห้งมาก เดี๋ยวเอาอาหารให้ดู
ปลา กินถั่วนะครับดูปลาครับดูปลากินถั่วนะครับ
ปลากินกว่า
ปลาที่นี่แปลกมากนะคะ กินถั่วเพิ่งเคยเห็น
ใช่แล้ว เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากนะคะ น้ำใสมาก วิวสวยด้วย แต่ว่าตอนนี้เราไปยังไม่ถึงข้างบนของน้ำตก ไม่ถึงต้นน้ำไกลเหนื่อย มีเวลาน้อย มีเวลาน้อยด้วยนะคะ ปลาปลา กำลังจะจับปลา สมบัติโสสุด และสิทธิพลสิริดี กำลังจะทำการจับปลา เขากำลังทำลายธรรมชาติ เป็นมารสังคม
การสังคมเลยเหรอ
กูเปียกค่ะพี่น้อง
ครับสำหรับวันนี้เราก็ หมดคลิปแค่นี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับแล้ว
วิสะดุดเข้ากล้อง
<laughs> เย็นนี้เราก็มีปาร์ตี้นะครับ เป็นอาหารทะเลที่ริมชายหาดครับ
เย็นกว่ามาเลยนะ
เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับ แล้วเจอกันครับ